สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้านักพยากรณ์ไพ่ยิปซีค่ะ ดูดวงช่วงครึ่งปีแรก 2568 ดวงคนวันพุธ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพ ความรัก หรือสิ่งที่ไพ่ยิปซีอยากจะบอก อยากจะแนะนำ อยากจะเตือนกับชาววันพุธ คำพยากรณ์ต่อจากนี้เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะ มีค่าวิชาชีพค่ะ มาดูกันเลยนะคะสำหรับชาววันพุธนะคะ ดวงชะตาชาววันพุธนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพุธกลางวันหรือพุธกลางคืนนะคะ อาจจะเป็นการอ่านรวมนะคะ เรียกว่าครึ่งปีแรกเนี่ยดวงค่อนข้างจะโดดเด่นเลยทีเดียว ในเรื่องของการงานนะคะ ช่วงครึ่งปีแรกที่เกี่ยวข้องกับงานค้าขายติดต่อสื่อสารนะคะ งานที่ต้องมีในเรื่องของการพูดคุยนะคะ หรือจะเกี่ยวข้องกับพวกงานอสังหา รวมถึงค้าขายบนโลกออนไลน์ก็ได้ด้วยนะ หรือจะเป็นงานบริการนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับอาหารเสริม ดูแลสุขภาพก็ได้นะ ที่เกี่ยวข้องกับพวกผิวพรรณนะคะ ศัลยกรรมนะคะ ความงามสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะ เรียกว่าช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีเลยทีเดียว การงานนะคะก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะเติบโต มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้า แล้วก็ จะได้รับการผลักดันนะคะ จากผู้ใหญ่ด้วยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงนะคะนะจากผู้ใหญ่ทางฝั่งผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะคะ เรียกว่าจะมีหน้าที่การงานที่มั่นคงนะคะ มีความรับผิดชอบที่มากขึ้นนะคะ มีการเรียนรู้หลายๆอย่างเข้ามานะคะ โดยอิทธิพลของไพ่ of Fortune นะคะ จะได้รับการยอมรับนะคะจากคนหมู่มากนะคะ จะเป็นที่นับหน้าถือตากับคนรอบข้าง มีโอกาสที่จะได้ไปเจอพบปะผู้คนนะคะ มากหน้าหลายตานะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของคำว่า สังคมนะคะ มุมมองใหม่ๆนะคะ เข้ามาก็ได้ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับงานสังคม งานสื่อนะคะ โดยอิทธิพลของไพ่ Wheel of Fortune ด้วยเช่นกันค่ะ ในช่วงครึ่งปีแรกนะคะ เรียกว่าเป็นช่วงของขาขึ้นนะของชาววันพุธนะคะ เรียกว่าถ้าที่ผ่านมาใครที่ดวงตกดวงแย่นะคะทำอะไรติดขัดในปีนี้ Wheel of Fortune นะคะ เรียกว่าเป็นช่วงขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าจะมีในเรื่องของคำว่าสิ่งดีๆนะคะ เกิดขึ้นนะคะ แต่สิ่งดีๆในที่นี้นะคะ ก็เรียกว่าอาจจะต้องมีในเรื่องของคำว่าความรู้นะ ความรู้เป็นแรงขับเคลื่อนในการที่จะทำให้คนวันพุธเนี่ยเติบโตขึ้นนะคะหรือบางคนเนี่ยจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับพวกธุรกิจอสังหา การเป็นนายหน้าก็ได้ด้วยเช่นกัน ตำแหน่งลูกน้องนะคะ เป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ จะได้ลูกน้องที่เก่งนะคะ ที่ขยัน จะมีความสามารถนะคะ จะเข้ามาช่วยเหลือ มาสนับสนุน มาเกื้อหนุนนะคะ หรือถ้ามีบริวารนะคะ ก็เรียกว่าบริวารลูกหลานอาจจะนำพาเรื่องราวข่าวดีมาให้ด้วยเช่นกันค่ะตำแหน่งเพื่อนร่วมงานนะคะ เป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ ตำแหน่งนี้เนาะเป็นตำแหน่งเพื่อนร่วมงานนะคะ เรียกว่าเป็นตำแหน่งที่ดี จะเข้ามาสนับสนุนมาเกื้อหนุนนะคะหรือจะเรียกว่าจะได้ทีมงานที่ดีคอยช่วยเหลือนะคะถ้าที่ผ่านมาชาววันพุธนะคะดูเหมือนอาจจะมีอะไรที่แบบทำคนเดียวนะคะคิดวางแผนคนเดียวแต่ในปีนี้นะคะเรียกว่าจะมีคนที่อยากจะได้คุณนะคะไปช่วยเหลืองานหรืออาจจะเป็นคนที่อยากจะเข้ามาร่วมงานนะคะมาทำงานนะคะมาเป็นทีมเดียวกับคุณนั่นเองนะคะมันก็เลยทำให้งานหลายๆอย่างนะคะค่อนข้างจะมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีนะคะหรือตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งหุ้นส่วนด้วยนะอาจจะมีในเรื่องของคำว่าธุรกิจนะคะมีธุรกิจกับคนรักนะคะกับคนใกล้ชิดกับคนในครอบครัวค่ะคนที่กำลังมองในเรื่องของการลงทุนนะคะอัศวินเหรียญเนี่ยเรียกว่านักลงทุนนะคะนักเสี่ยงโชคนะใจใหญ่กล้าได้กล้าเสียนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะจะเป็นช่วงของคำว่าการลงทุนที่ดีนะคะค่อนข้างจะ ราบรื่นนะคะมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีนะคะหรือตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนจะให้การผลักดันมีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือจะมีหน้าที่การงานที่มั่นคงมากขึ้นกว่าเดิมใครที่ รองานจากปีที่แล้วนะคะในปีนี้เรียกว่าคุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของงานนะอาจจะมีในเรื่องของการเซ็นสัญญาข้อตกลงสิ่งต่างๆเข้ามาหรือใครที่ตกงานว่างงานนะคะก็มีโอกาสที่จะได้งานด้วยนะอาจจะเป็นเพื่อนนะคะคนใกล้ชิดคนรู้จักเข้ามาแนะนำเข้ามาชักชวนนะคะให้เข้าไปทำงานในองค์กรของเขาหรือว่าในที่ทำงานของเขานะคะก็ได้ด้วย ส่วนธุรกิจนะคะธุรกิจกิจการเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ขยับขยายสาขาหรือบางคนเนี่ยอาจจะมีแฟรนไชส์เป็นของตัวเองก็ได้นะเรียกว่าอาจจะเป็นธุรกิจนะคะของตัวเองนะคะเรียกว่าคนวันพุธในช่วงครึ่งปีแรกคุณยังมีความรู้นะคะ คุณยิ่งมีความรู้เนี่ยนะคะมันจะช่วยส่งเสริมดวงชะตาของคนวันพุธมากเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่คำว่าโอกาสเข้ามานะคะคนวันพุธนะก็สามารถที่จะไขว่คว้าได้ในทันทีนะคะเรียกว่า ด้วยความรู้ที่คุณมีด้วยความสามารถนะคะที่คุณมีอยู่แล้วนั่นเองนะคะก็เรียกว่าการงานเด่นนะคะรวมถึงการค้าขายนะคะ ก็เรียกว่าโดดเด่นด้วยเช่นกันแต่อาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของการตลาดงานออนไลน์เข้ามานะคะเรียนรู้ในเรื่องของคำว่าสื่อโซเชียลสิ่งต่างๆให้มากขึ้นนั่นเองนะคะหรืออาจจะต้องแบบแสดงตัวตนนะคะในหลายๆสื่อในหลายๆช่องทางนะคะเรียกว่าต้องสร้างตัวตนของตัวเองนะคะยิ่งถ้าเกี่ยวข้องกับงานที่ งานสอนงานที่ให้ความรู้นะคะอันนี้เรียกว่าจะโดดเด่นเลยทีเดียวค่ะ ส่วนทางด้านการเงินนะคะนะทางด้านการเงินเนี่ยมีไพ่1เหรียญ6เหรียญอัศวินเหรียญและรวมถึงได้อิทธิพลของ Wheel of Fortune นะคะเพราะฉะนั้นการเงินเนี่ยค่อนข้างจะเด่นการเงินค่อนข้างจะคล่องมือหรืออาจจะมีทรัพย์สินเพิ่มนะคะบางคนมีโอกาสได้บ้านได้ที่ดินได้รถหรืออาจจะได้รับมรดกก็ได้ด้วยนะ การเงินของชาววันพุธเรียกว่าจะได้มาจากหลากหลายช่องทางนะคะ เพราะว่ามันมีหลากหลายช่องทางในการหาเงินเข้ามานะคะ เรียกว่ามีช่องทางในการหาเงินที่มากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการได้มาจากการพูดนะคะ การได้มาจากงานสอนนะคะ หรือการเจรจา หรืออาจจะได้มาจากความมีเสน่ห์ความเสน่หาของชาววันพุธก็ได้ด้วยนะคะ บางคนเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ซื้อที่ดินนะ แล้วเงินของคุณเนี่ยอาจจะหมดไปกับการถมที่นะคะ ปรับที่ดินอะไรพวกนี้นะคะ หรือบางคนนะคะ การเงินอาจจะหมดไปกับการต่อเติมบ้านก็ได้นะ ตำแหน่งบ้านธุรกิจนะคะนะ บ้านธุรกิจกิจการเนี่ยนะคะ เรียกว่าจะมีการขยับขยาย ซึ่งก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ บางคนในช่วงครึ่งปีนี้นะ มีโอกาสที่จะได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่นะคะ โน้ตบุ๊กใหม่นะคะ หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ในการทำงานนะคะ สิ่งต่างๆที่สามารถที่จะนำมาพัฒนาความรู้ของคุณได้เนี่ยนะ เรียกว่าชาววันพุธครึ่งปีแรกคุณจะลงทุนไปกับความรู้เป็นหลักนะคะ อุปกรณ์ที่ส่งเสริมความรู้นะคะ ให้กับคุณนะคะ เรียกว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่คุณพร้อมที่จะลงทุนนะ และการลงทุนก็เรียกว่าไม่สูญเปล่าด้วยนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชค โชคลาภมีไหมนะคะ เรียกว่าโชคลาภมีนะคะ บ้านเลขที่ทะเบียนรถนะคะ หรือตัวเลขจากคนรักนั่นเองนะคะ จะให้โชคด้วยนะคะ ส่วนใครที่มีในเรื่องของหนี้สินนะ หมอฟ้ามองว่าปีนี้มันจะมีในเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งมันจะทำให้การเงินของคุณเนี่ยเรียกว่าคล่องตัวขึ้น หายใจได้ทั่วท้องมากขึ้นนะคะ หนี้สินมันก็อาจจะแบบคลี่คลายเคลียร์ไปได้นะคะ ถึงอาจจะไม่หมดนะคะ แต่มันก็จะทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณหายใจโล่งขึ้นนั่นเองนะคะแต่อย่าลืมนะชาววันพุธคุณได้อิทธิพลของไพ่ Wheel of Fortune นะคะ อันนี้คนวันพุธต้องระวังในเรื่องของการเงินด้วยนะ หรือบางอย่างเนี่ยนะคะ เรียกว่ามีแล้วอยากมีอีกนะคะ ความอยากได้ที่มันอาจจะไม่ได้มีที่สิ้นสุดนะคะ จนมันอาจจะก่อเกิดซึ่งความละโมบโลภมากนะคะ สุดท้ายมันอาจจะกลายเป็นความล้มละลายก็ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าเอาแต่พอประมาณเนาะ เพราะไพ่ Wheel of Fortune เนี่ยเรียกว่า ขึ้นในเจ้าชะตานะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกในเรื่องของคำว่ากงล้อชีวิต กงล้อโชคชะตา ทุกๆอย่างมีขึ้นมีลงนะคะ เรียกว่าไม่มีอะไรแน่นอนเนาะ ทุกอย่างมันเป็นวัฏจักรนะคะ ดวงความรักของคนวันพุธนะคะ ในช่วงครึ่งปีแรก อันนี้เรียกว่าเป็นดวงความรักที่ดีนะ คนมีคู่นะคะ เรียกว่าจะได้คู่ที่ดี เกื้อหนุนสนับสนุนนะคะ ค้ำคูณเป็นที่ปรึกษาคอยผลักดันเป็นแรงเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ โดยเฉพาะไพ่ The Empress นะ อันนี้บ่งบอกว่าถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะคะ ดวงเกื้อหนุนส่งเสริมสามีด้วยนะคะ ถ้าเป็นคุณผู้ชายนะคะ ถ้าเป็นคุณผู้ชายถ้าในช่วงครึ่งปีนี้นะ คุณเชื่อฟังภรรยาของคุณนะ เรียกว่าคุณจะมีชีวิตที่เจริญเลยทีเดียวนะคะ คุณจะมีชีวิตที่เจริญก้าวหน้านะคะ เขาเรียกว่าดวง The Empress เนี่ย ดวงนารีอุปถัมภ์นะคะ ถ้าเป็นคุณผู้ชาย หรือมักจะมีผู้หญิงนะคะเข้ามาส่งผลมามีอิทธิพลมาส่งเสริมดวงของคนวันพุธนะคะค่อนข้างจะมากเลยทีเดียวสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวนะคะเรียกว่ามีโอกาสที่จะตั้งครรภ์มีสมาชิกใหม่เพิ่มด้วยนะคนโสดมีโอกาสที่จะสละโสดนะคะมีโอกาสที่จะได้เจอคนถูกใจนะคะเรียกว่าอาจจะเป็นคนใกล้ไม่ใช่คนไกลคนที่ ทำงานที่เดียวกันเนาะหรือว่าสถาบันเดียวกัน หรืออาจจะเป็นเพื่อนนะคะอาจจะแนะนำใครบางคนนะคะให้กับคนวันพุธได้รู้จักนะคะอาจจะพบรักต่างวัยก็ได้ด้วยนะคะมีโอกาสที่จะได้สานความสัมพันธ์กันแบบระยะยาวเลยทีเดียวนะคะส่วนคนที่คบหาดูใจกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะหรืออาจจะแบบคุยกันมาแบบข้ามปีแล้วนะคะอันนี้เรียกว่ามีโอกาสที่จะลงเอยนะคะมีโอกาสที่เรียกว่าอาจจะพูดคุยกันในเรื่องของคำว่าอนาคตนะคะนะหรือการมั่นหมายการแต่งงานนะคะเรียกว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะมีความชัดเจนนะคะมากขึ้นนะคะสุขภาพชาววันพุธนะคะสุขภาพชาววันพุธจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับสายตาแสบตาปวดตาสายตาผ้ามัวน้ำตาไหลนะคะโดยเฉพาะใครที่มักจะ อยู่กับหน้าจอคอมหน้าจอโทรศัพท์ในที่แสงสว่างไม่ค่อยจะเพียงพอนะคะอันนี้จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับสายตานะคะหรือบางคนเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจด้วยนะโรคอ้วนน้ำหนักตัวขึ้นนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการควบคุมในเรื่องของอาหารในเรื่องของน้ำหนักนะคะ เพราะว่าอิมเพสเห็นไหมอ้วนนะคะอ้วนท้วนเลยกินเก่งทานเก่งนะคะเพราะฉะนั้นบางครั้งมันอาจจะแบบส่งผลในเรื่องของคำว่าพวกไขมันคอเลสเตอรอลนะคะ ระบบทางเดินหายใจอาจจะมีปัญหาเนาะ รวมถึงตำแหน่งบ้านเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะเรียกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมีเจ้าที่เจ้าทางที่ดีนะคะคอยดูแลปกปักรักษานะคะชาววันพุธหมอฟ้าแนะนำว่าถ้าจะขอพรให้ขอพรกับพระแม่อุมานะคะหรือ เรียกว่าหรือพระแม่ธรณีนะคะ อันนี้จะเสริมดวงให้กับชาววันพุธนะถ้าจะทำบุญให้ชาววันพุธทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการให้ทาน การให้นะคะไม่ว่าจะให้อะไรก็ตามแต่เนาะแต่ให้ตามกำลังนะคะอย่าให้จนตัวเองลำบากนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการให้คำปรึกษาคำแนะนำนะคะให้กับคนที่เขามีปัญหาเข้ามานะคะแบบมีปัญหามีเรื่องทุกข์มาขอคำปรึกษาจากชาววันพุธนั่นเองนะคะหรือให้ชาววันพุธทำบุญที่เกี่ยวข้องกับ จิตอาสาสาธารณะเพื่อสังคมนะคะจะส่งดวงนะคะให้กับชาววันพุธเนี่ยค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าชาววันพุธนะแนวโน้มในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยนะคะค่อนข้างจะโดดเด่นในทุกๆเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินนะคะนะครอบครัวนะคะความรักนะคะก็เรียกว่าค่อนข้างจะหนุนดวงชาววันพุธในช่วงครึ่งปีแรกนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะเลขหน้าไพ่นะ มีเลข0มีเลข1มีเลข6มีเลข3 ที่จะให้โชคนะคะ หรือตัวเลขจากเหมือนที่บอกเนอะทะเบียนรถหรือบ้านเลขที่นะคะ เพราะตำแหน่งบ้านเป็นตำแหน่งที่ดีนะ ตำแหน่งคนรักก็ดีนะคะ เพราะฉะนั้นชาววันพุธนะคะ ก็ขอให้โชคดีอย่างที่ไพ่บอกค่ะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนวันพุธ ในช่วงครึ่งปีแรกนะคะ ของปีพ.ศ. 2568 ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ